สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมไปครับไม่คุยกันแล้ววันนี้ไม่เปิดอะไรนะครับเราไปเปิดกันเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวๆเปิด เปิดอย่างงี้เลยเหรอ? <laughs>
โอ้ยรอมานานคือรอมานานมากเลยนะเราไม่ได้ Unbox Battle มานานมากนะครับสำหรับชุดสตาร์เบิร์ดอ่ะมาดูกันครับว่าพวกเรานะครับจะได้อะไรกันบ้าง
ครับ ครับ
นะครับสตาร์เบิร์ดนะครับวางจำหน่ายแล้วพร้อมกับ V Starter Deck Great Power นะครับ
ครับ
ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับออกตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบสอง
ครับ
นะครับวันนี้เอ่อลืมไปก่อนจะเริ่มแน่นอน Unbox Battle มีวิธีการต่อสู้ของเราในแบบ
อะไรครับ? อ๋ออาใช่ๆ
Unbox Battle ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ ที่พวกเรารู้สึกว่าเออมันที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นแบบหลอดเลือด
<laughs>
Battle กันอย่างแท้จริง
เพราะว่าโอกาสที่มันจะเสมอเนี่ย มัน แต่ก่อนมันมีมากนะครับ อันนี้มันจะไม่มีแล้วนะครับ
อ่า ใช่เราจะไม่ให้เสมอ <laughs> นะครับผม
<chuckles>
อ่ามาบอกคะแนนกันก่อนเลยนะแล้วมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับอ่าวันนี้นะครับถ้าหากว่าเปิดได้ V นะครับได้สองคะแนนมี
อืม
เอส พี คนละยี่สิบนะครับ
ครับ ครับ
เปิดได้ V ทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามสองคะแนน
ครับ
นะครับ V Star สามคะแนนถ้าเป็น เอส อาร์ นะครับก็คือสี่
อืม สี่ นี่คือไม่ว่าจะเป็นตัว Pokemon หรือจะเป็นตัวเทรนเนอร์ก็ สี่
อ่ะใช่ เอส อาร์ ใช่ใช่แล้วสี่
ครับ
อ่าถ้าเป็น เอช อาร์ ก็จะเป็นห้าคะแนนอ่าและ ยู อาร์ ยู อาร์ นี่ยากมากพวกสีทอง
โอ
นะครับ
้
ยู อาร์ สิบคะแนนไปเลยสิบ damage ไปเลยฮะ
โอ้โฮ เดี๋ยว ๆ มันแรงมากเลยนะ <laughs> อะฮะ
ครึ่งหลอด เออทีเดียวแล้วครึ่งหลอด นะครับผมแล้วก็จะมีนิดเดียวพิเศษนะครับสองอย่างก็คือถ้าหากว่าได้เป็น
อา
เอส อาร์ Trainer ทำ damage ฝ่ายตรงข้ามสี่แล้วฮิวเลือดตัวเองห้า
ตีพร้อม heal เหรอ?
ใช่แล้วนะถ้าเป็น
<chuckles> โอ้โฮ
เอส อาร์ Trainer จะตีพร้อมฮิวแต่ถ้า เอส อาร์ โปเกมอนไม่ได้อะไรนะครับได้ damage อย่างเดียว
อา โอเค ๆ
อ่าแต่ว่าโปเกมอนมีพิเศษโปเกมอนมี Alternate Art อ่า Alternate Art นะครับก็คือทำ damage ฝ่ายตรงข้ามสิบคะแนนเท่ากับ ยู อาร์ ไปเลย
อื
อ่าอันนี้เนอะทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วครับโอเคหลอดเลือดมาเลยครับ
ม อืม ครับ
แล้วก็พวกเรารอวันนี้มาอย่างเนิ่นนานไปเลยครับ Unbox Battle ฮะมา
อืม
พวกเราก็พร้อมแล้ว
ครับ
อ่ะวันนี้ใครเริ่มก่อนดีครับบูธ
มา ผมก่อนครับ
บูธก่อนนะ
ซองแรกของผมครับ ชวับ อืม
อ๋อปิ๊ปปี้
ปิปปี้ครับ ฮายาชิกาเมะนะครับ โอ้ มีความสามารถด้วยนะเนี่ย หนึ่ง ครั้งในเทิร์นฝ่ายเราครับ เลือกการ์ดโปเกมอนหญ้า หนึ่ง ใบนะครับ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือ อ๋อ ก็คือหยิบโปเกมอนหญ้าจากสำรับการ์ดนี่เองนะครับ
อ๋อ อ่า
ขึ้นมือ
อ่าอ่าอ่า
โอคาซารุครับ อึ๊บ เอ๊ ดีนะ ใบเก่าเหรอ?
ไม่ใช่ Double Turbo ชื่อนี้ไม่เคยมี
ไม่เคยมีใช่ไหม Damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้อยู่ครับ ใช้ทำกับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจะถูกลบ ยี่สิบ
อืมก็คือติดแล้วตีเบาลงแต่ว่ามันได้สองลูก
อืม อาโอเค
ไว้ติดกับอาเซอุส
โอเคครับ
อ่าอาเซอุสติดสองลูกเร่งพลังงานได้ถ้าจำไม่ผิด
อืมครับ
ยังไม่มี damage นะของบูธ
ยังครับ
โอเคได้เหมือนกันครับไฮอาชิกาเมะนะครับโอวารุนนะครับโยมาวารุครับบีดารุนะครับฟันหน้าทำงานใช้ได้หนึ่งครั้งใน
ครับ อะฮะ อืม ครับ
turn ฝ่ายเราจั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนได้การ์ดบนมือฝ่ายเราเป็นห้าใบเฮ้ย
โอ
คุ้น้คุ้นอ่ะ คุ้นคุ้นอ่ะอันเนี้ย
ห้า ใบเลยเหรอ?
จนจนบนมือมีห้าใบต้องมีแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ละ
<laughs> อื้อฮือ
deck ต้องใส่ไว้แล้วเนี่ยโอเคขอแยกไว้นะครับแล้วก็พิกซี่ ยังไม่มี damage แต่ได้ตัวใช้ละ
อื้อฮือ มารอบผมครับ อันนี้เป็น เอ่อ เอเลคิเบิลครับ จิมโบล่านะครับ มิคารุเกะครับ
อืม
มิโนมุจิครับ <chuckles> ไดโนสครับโอ้โฮ
ไดโนส
ครับไม่มีอะไรครับ
ไอตัวแร เลนโทราโอ้ติดพลังงานเดียวเลยนะ
อืม
ตีได้นะครับ จีลักจีโนเอเลบูเอ่อยาจิรอนครับ ผมว่าผมแห้งครับ <laughs> ยาเมล
<laughs> โอ้ อันนี้เป็น เอ่อ ชุดน้ำดื่มสะอาดนะครับ ฟื้นฟู เอช พี ฝ่ายเราทุกตัว ตัวละ ยี่สิบ นะครับ ป้า โบคาซารุครับ ไนเติ้ลครับ อา ไม่มีแล้ว มานาฟี่ครับ ม่านคลื่นน้ำครับ ตราบใดที่โปเกมอนนี้ครับยังอยู่ครับ โปเกมอนบนเบนช์ฝ่ายเราทุกตัวครับ จะไม่รับ damage จากท่าต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามครับ
ของดีแทนมิวเพราะมิวหลุดแล้วนะอุ้ยแล้ว
ไอ้หยา ใช่ครับ ใช
เอช พี เอชพี
่
เจ็ดสิบนะเนี่ย
อืม เอช พีเจ็ดสิบ
เออ ใช่เอาเอาพวกแบบ Intelligent Quick Shooter ยิงลำบากแล้วนั่นน่ะ มาแทนมิวเลยตัวเนี้ยมาแทนมิวเลยนะฮะ นี่
แยกเลย
นี่นี่ ความทะเยอทะยานของชิโรนะครับ ของนี้อันนี้ทีเด็ดเหมือนกัน จั่วการ์ดจากสำรับการ์ดนะครับ
อืม
จนการ์ดบนมือฝ่ายเรามี ห้า ใบ ถ้า turn ก่อนเราโดน
ครับ
เค โอ นะครับ จั่วเป็นแปดใบ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสามัญ
อืม เอาละครับ เป็นโกรุครับ อ่า ปิ๊ปปี้ กาไบต์ เกียร์ครับ โอ๊ะ ดำครับ เฮ้ย
วีป่ะ
น่าจะเป็นวีครับ
วีหรือ วีสตาร์โอ้โห
น่าจะวี เฉย ๆ ครับ เออไฟก้อนวีครับ
วี อ๋อ ไฟกอน โอเค
มาครับ ได้แล้วครับ สองครับ <laughs>
สอง damage ครับ ปักเข้าไปแม่คราวนี้เขาเปิด damage ก่อนนะ
อื้อฮือ
เออแอ่งน้ำตกแมกมาครับ อันนี้ deck ไฟต้องใช้ครับผม ก็คือ
โอ้ เออทำอะไรได้ครับ
ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายใช้ได้นะ ในแต่ละ turn นะครับทำได้หนึ่งครั้ง
อือฮึ
เลือกการ์ดพลังงานไฟหนึ่งใบ จากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรานะครับ ติดที่โปเกมอนไฟบน bench ของตัวเอง
โอ้
แต่ว่าติดปุ๊บจะต้องโดนตัวตัวนับ damage สองลูก ติดแล้วเสียยี่สิบนั่นเอง
อืม
นะครับ อุ้ยผมว่าผมมีเหมือนกันฮิโรโคโกะฮิโกซารุปิปปี้นี่แหละโอ้โห
เฮ้ย โอ้โฮ <laughs>
มาแล้วทันเทพอาร์เซอุสวี นี
แหม่
่
เปิดมาเลยนะเนี่ย แหม เปิดแต้มมาให้เลย
damage เท่ากันแหละนะ แต่ว่า
อา
damage สองเหมือนกัน แต่ว่าที่ที่ผมบอกว่าเขาใช้คู่กับอ่า energy อันนั้นนะครับ ก็คือ Trinity Charge เขาติดพลังงานไร้สีสองลูกนะครับเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุด
ครับ
สาม ใบจากสำรับการ์ดติดที่โปเกมอน V ฝ่ายเราตามชอบนะครับ
อืม
ตามชอบแล้วสับสำหรับการ์ดก็คือเป็นพื้นฐานของหลาย ๆ deck เลยล่ะตัวเนี้ย
ใช่
นะครับ ของดีฮะ ขอแยกเอาไว้ อ่ะ บูทโดนไป สอง damage
<sighs> โอเค ไม่เป็นไรครับ เจ๊า ๆ กันครับ เอาละครับ เอ่อ มิโนมาดามครับ
ครับ
<chuckles> บิปป้าครับ นัชชี่ครับ
อืม
บุยเซลครับ และ เฮ้ย
เออ โอ้มาเหรอ
เฮ้ย
มาเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ไร้สี ออก เย้ <laughs>
โอ้โห
เย้ ต่อเนื่องกันเลยครับ อาร์เซอุส V-Star ครับ
อาเซอุส
นี่ Trinity Nova ครับ damage สองร้อย ครับ ไร้สี สาม ลูกนะครับ เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุด สาม ใบครับ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราครับ ติดที่โปเกมอน V ครับ ฝ่ายเราตามใจชอบแล้วสับสำรับการ์ดครับ
เหมือนกันเออเออเออ
อืม ใช่ แต่นี่ครับ มีพลัง V-Star ด้วยครับ ความสามารถ Starburst นะครับ ใช้ได้ใน turn ฝ่ายเราครับ เลือกการ์ดที่ชอบได้สูงสุด สอง ใบครับ จากสำรับการ์ดฝ่ายเรา แล้วนำขึ้นมือครับ แล้วก็สับสำรับการ์ดนะครับ นี่
โอ้โห ก็คือใช้ความสามารถฟรีเอาสองใบขึ้นมือแล้วก็ให้เล่นต่อ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> แล้ว V-Star เสียโดน เค โอ เสียเท่าไหร่เสียสอง
เออ เขาเขียนว่าเสีย สอง ครับ
ใช่ป่ะ
การ์ดประมาณ สอง ใบเองนะครับ
เอช พี สองร้อยแปดสิบเสียสองโอ้ my god ผมโดนไปอีกสาม
อืม
damage ครับตัวนี้ตัวธรรมดาเนอะ
อืม อุ๊ย เขาเขียนว่าวงเล็บนะครับว่า ในระหว่างการ battle เนี่ย ฝ่ายเราครับใช้พลัง V-Star ใช้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ
อาจอาจได้ใช้เป็นความสามารถที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียว คล้ายๆ จีเอ็กซ์
อืม
ตอนนั้นแหละนะครับอันนี้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ด
อา
นี่อ่าฮายาชิคาเมะเขีย
ครับ
ยุปป้า เอ้า เอามาเฉยเลยลิซลิซาดอนมาเหมือนกัน
โอ้ <laughs> อันนี้อะไร V-Star
ลิซ ลิซาดอน V-Star ใช่
อา
นะครับ เขามีพลัง V-Star ของเขาเนี่ยเป็นท่าโจมตี
ครับ
นะครับ ก็คือ Star Blaze นะครับ สามร้อยยี่สิบ ใช้ไฟสามลูก ไร้สีหนึ่งลูก
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ นะครับ เลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้สองลูก ทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด แค่นั้นครับ เออแล้วก็แล้วก็ถ้าถ้า
ฮะ
V-Star ใช้ได้ครั้งเดียวไง
<laughs> อืม
เออ ก็คือตีสามร้อยยี่สิบแล้วทิ้งพลังงานสองลูก โอ้ my god ดีจัง
ครับ
แล้วท่าแรกเพลิงระเบิดครับ ถ้าโปเกมอนตัวนี้มีตัวนับ damage วางอยู่ จะตีเพิ่มขึ้นอีกร้อยหนึ่ง ก็ตีสองร้อยสามสิบ
Oh my god
โอ้ มัน combo กับแอ่งแมกมาเลยครับ
เป็น deck ที่น่าเล่นมากครับ
สาม damage ครับ
อะ ความทะเยอทะยานของชิโรนะครับ อะ มุคุเบิร์ด ไนเติ้ลครับ โกบิทครับ อา โกลูครับ จบครับ
<laughs> โอเค เข้า turn ผมครับ
<chuckles>
บุยเซลนะครับมูคูเบิร์ดนะครับพิกซี่แล้วก็
ครับ
stadium ที่พังทลายครับ stadium นี้น่าจะต้องใช้อยู่แล้วเนาะจำนวนโปเกมอน
อืม
ที่ทั้งสองฝ่ายสามารถวางได้บน bench เหลือสี่อ๋อเหลือสี่ตัวนะครับถ้าถ้าหากว่ามีห้านะครับวางการนี้ลงไปก็ต้องทำให้เหลือสี่
ตต้องโดน ต้องเด้งออก หนึ่ง ใบ
ใช่โอ้
อืมอุ๊ย
โอเคโอเค
สเตเดียม นี้ดีนะครับ
มุกเกนคงไม่เล่นแล้วล่ะมั้ง
<laughs> เรียกว่าหมดยุคไปเลยใช่ไหม?
หมดเลยนะเออ
อื้อฮือ อะ มาเข้า turn ผมครับ อ่า ความใส่ใจของเชเรนครับ มีอะไรอีกเอ่ย อะ จิรามี่ครับ แล้วก็เบ เบตันครับ
ทอร์เนลอสครับไซโคนฉับพลันใน turn ฝ่ายเรานะครับเมื่อนำการนี้จากมือวางบน
ครับ
bench ใช้ได้หนึ่งครั้งสลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามกับโปเกมอน bench ฝ่ายตรงข้ามเลือก
มาครับ
อืม
เอ่อ เป็น โทรปิอุส นะครับ
อืมอืม
ซามาโยรุอา
ซามาโย
อะ ฟุคามารุครับ จิรามี่ครับ อุ๊ย
เอ้ยมาอีกแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย
ฮะ
อ้อ เชมินครับ
ไอ เอส อาร์ ป่ะเนี่ย
ไม่นะเอส อาร์ ครับ เชมิน เอส อาร์ ครับ โอ้โฮ
เอ้ยแต่สวยนะ
ครับใช่ครับโอ้โฮสีสดใสมากครับ
เออ เชมิซา แต่แต่อันเนี้ยสี่สี่
อืม
damage
ใช่ครับ แหม ครับ
นะฮะกิกิเกียโมคาซาลุนายเอเตันปิปปี้ครับผมได้เชมินเหมือนกันครับ
อ้าว
เชมินธรรมดาเออเมื่อกี้ลืมบอกเลยนะครับเชมินก็จะเป็นเป็นหญ้านะครับร้อยเก้าสิบตีปีกรีเวนเบิร์ด
<laughs> ครับ อืม
damage เพิ่มจำจำนวนการรางวัลที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบไปแล้วคูณสี่สิบอ๋อหกสิบแล้วบวกไป
อืม อืม
ก็ก็ดูเหมือนจะใช้ตีได้อยู่นะครับอ่ะ
เอเลคิเบิลครับ มุคุรุครับ
อืม
เฮกานิ อาจิริสึฮะ เทรนเนอร์ งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับโอ๊ย
อ๋อ อ๋อศาสตราจารย์นานาคามาโดะ โอเคเอ้ยสวยเผื่อใครเบื่อศาสตราจารย์แมกโนเลียแล้วนะครับ
ใช่ครับ <chuckles> แหมมีศาสตราจารย์
ใช้กันมา
Magnolia มีศาสตราจารย์ Juniper
เออ
โอ้โฮ
ศาสตราจารย์จูนิเปอร์หรือว่าอาราอารารากินั่นเองที่ญี่ปุ่น
อา ครับผม มาครับ
คิ
คิโนกาซ่าครับ
อืม
คุมาชุน บูเบอร์ครับ
อืม
พาจิริสึฮะ ไม่ออกครับ ลูคาริโอครับ ความสามารถครับ จิตสู้อำมหิตครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งครับ ใน turn ฝ่ายเราครับ วางตัวนับ damage สองตัวครับ บนโปเกมอนนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ เลือกการ์ดพลังงานต่อสู้นะครับ หนึ่งใบครับ จากสล็อตการ์ดฝ่ายเราครับ ติดที่โปเกมอนนี้ครับ แล้วก็สับสล็อตการ์ด โดน ยี่สิบ แล้วหยิบพลังงานนั่นเอง
ใช่ แล้วท่าโจมตีของเขาเหมือนว่าจะทิ้งพลังงานแล้วตีแรง
อืม ใช่ครับ ทิ้งการ์ดพลังงานต่อสู้ทั้งหมดที่ติดกับโปเกมอนตัวนี้นะครับ ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด
อืม
damage เนี่ยจะเพิ่มจำนวนการ์ดนั้นใบละ หกสิบ ครับ
อือหือ
อื้อฮือ
ดุดัน นะครับทันแบร์อุ้ยตัวนี้ผมชอบอ่ะ เลือดร้อยสี่สิบฟอสแมสแล้วก็ก็สายตีธรรมดานะ
อืม เข้า turn ผมครับ stadium ที่พังทลายครับ พจมะ
แล้วพจมะ
นิวร่า นาเกคิฮะ ไม่มีอะไรครับ พิกซี่ครับ
พิกซี่ เอเลบูครับเอ้ยเฮ้ย
<chuckles> เฮ้ย อะไร อะไรเห็นเหรอ?
กิกิเกียคาโมเนกิผมว่าใช่อ้าวเอาใช่ครับใช่จริงๆมัน <laughs> มันวิ่งจริงไฟเยอร์ไฟเยอร์
โธ่ <chuckles>
นะครับปีกไฟลุกโชนใช้หนึ่งพลังงานนะครับตียี่สิบถ้าโปเกมอนนี้มีตัวนับ
ครับ
damage วางอยู่การโจมตีจะบวกอีกเจ็ดสิบนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่นำจุดอ่อนมาคิดด้วย
โอ้
อ๋อก็คือถ้ามีตัวนับ damage วางอยู่นะครับตีเก้าสิบติดหนึ่งพลังงาน
อา
เฮ้ย
วี
มาว่ะวีว่ะ
โอ๊ะ
อ๋อดง
ดอนกราสึครับ โอ้ มีความสามารถด้วยนะครับ เจ้าพ่อกระเป๋าหนัก <laughs>
โอ้โหชื่อชอบมากเลยชื่อเนี่ย
โปเกมอนนี้ครับสามารถติดไอเทมติดโปเกมอนนะครับ ได้สูงสุด สี่ ใบครับเมื่อความ
ฮะ
ฮะ
สี่ใบเลยเหรอ
เดี๋ยวๆ ผม ผม ผมไม่อ่านผิดใช่ไหมเนี่ย ไอเทมติดโปเกมอนครับ ได้สูงสุด สี่ ใบครับ
จริง
เมื่อความสามารถนี้หายไปครับ ให้ฝ่ายเราทิ้งไอเทมที่ติดโปเกมอนครับ จนเหลือ หนึ่ง ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ
ก็คือสมมติติดอยู่สี่ใบแล้วโดนแบบทางหิมะสู่ยอดเขาก็จะตึ้มเหลือใบเดียว
อ๋อ อ๋อ โอเค
อ๋อ
อา ผมเข้าใจแล้ว ๆ โอ้โฮ แต่ผมชอบ คือการ์ดเขาดีมากครับ คือตรงสายตาเขาจะมีแดง ๆ แบบ แบบยังไงครับ มัน
อ่า
มันลากอะ <chuckles> อา ๆ ๆ <chuckles>
ถ้าใครเปิดได้น่าจะเห็นมีกิมมิคดีนะ ติด item ได้เยอะนะครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีพวก item บวก damage นี่จะตีแรงได้นะเนี่ยสี่ใบ โคลิงนะครับโนสพาร์ตนะฮะมูคูฮอคครับ
ครับ
แล้วก็โฟรเซล
ไอ้ อุ๊ย โอเคครับ
อ่า
เป็น Blueburn เปเปเตอร์ครับ กิเกีย โคลิงครับ อา ไดโนสครับ มิโนมาดามครับ อา
อืม
ทามะทามะ ฮิโกซารุครับ โกบิ โอ๊ย
เอามาอีกแล้ว
ดำครับ
damage มารัวๆโอ้โห
อาเซอุวีครับ <laughs> ครบแล้วครับ หนึ่ง ชุดนะครับ <chuckles>
ได้เลยคู่หนึ่ง
โอเค
อ่า อาจจะยูวีอ่ารู้จักไปแล้วนะ ได้อีกสอง damage นะครับเขานำไปเยอะอ่ะ
ครับ อื้อฮื
เอช พี ผมเหลือเจ็ดนะครับเนี่ย
อ
ของผมบ้าง ขอแบบว่าทีเดียว เค โอ เลยได้ไหม ไม่ได้นี่หว่าเลือดคนเหลือสิบสาม
<laughs>
เบสเบเตอร์ครับ แล้วก็โยนัวอ่ะโอเค เป็นโยนัว Special Transfer นะครับ ใช้กี่ครั้งก็ได้ เลือกพลังงานพิเศษที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราหนึ่งลูกย้ายไปติดโปเกมอนตัวอื่น
อา
อีกใบหนึ่งเป็นแคมป์ไฟของใช้กับ deck ไฟแน่นอนฮะ การนี้ถ้าไม่ทิ้งพลังงานไฟจากบนมือจะใช้ไม่ได้ คือต้องทิ้งก่อนไฟใบหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ดูการ์ดเจ็ดใบจากสำรับนะครับ เลือกการ์ดได้สูงสุดสองใบนำขึ้นมือ การ์ดที่เหลือนำใส่สำรับแล้วสับ อู้ดีมากเลย ทิ้งไฟแค่ลูกหนึ่ง เราเลือกสองใบจากเจ็ดใบบนสุด ของดีครับ
อืม
ขอแยกเอาไว้
มาครับ อะ กาเมลครับ
อืม
ชิซาลิเกอร์ครับ เอเรบูครับ กิเกียครับ
อืม
อ ไฮเปอร์บอลครับ
เอ้ย คิดถึงจังเลย
เฮ้ย
ไฮเปอร์บอลกลับมาแล้วนะครับ
อืม ครับโอ้โฮ
ใครที่มีการ์ดใบเก่าก็ยังเล่นได้นะ
ใช่ครับ โอ้ สมัย Sun Moon เลยนะ แต่นี่อีกอาร์ต
ซันมูอุ้ย
หนึ่งนะ อีกอาร์ต หนึ่ง
ใช่ ชุดแรกที่เราเปิด เออ art ใหม่มันก็สวยกว่าแหละนะครับแต่ถ้าใครคิดถึงนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้กลับมาเล่นได้นะครับโบวารุนครับของผมนะฮะบูเบอร์นะครับ
ครับ
มิคารุเก้นะครับ เอ้าเนโอแลนด์มาเฉยเอ้ย
โอ้
ของดี ผมบอกเลยตอนนี้ของดีเนโอแลนด์ V นะครับ มีความสามารถ Luminous Sign นะครับก็คือใน
ครับ
turn ฝ่ายเรานะครับ ถ้าหากว่าวางการนี้บน bench จะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ
อืม
เลือกการ์ด support หนึ่งใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือแล้วสับสำรับการ์ด
อา
คุ้นไหม
ต่อนะครับ <laughs>
The New Kapu Telefu ตัวเนี้ย
อื้อฮือ
นะครับเออ แล้วก็ท่า Call Return ไม่มีอะไรตี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตีแล้วก็เอาตัวเองกันทั้งหมดนะครับ กลับเข้าสำรับการ์ดได้ เอ๊ะ
ครับ
อ้าวอ้าวมา
เฮ้ย
เอลฟุน V Star
โอ้ V-Star
อ๋อ นี่โอ้ไม่รู้ล่ะ ผมทำ damage ก่อนเลยครับ
<chuckles>
สาม damage เป็น V Star มีพลัง V Star ก็คือเอ่อปุยฝ้าย
ครับ
Star นะครับทำ damage กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว
ครับ
เท่ากับจำนวนพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้คูณหกสิบ
อื
อ่า
ม
ถ้าติดห้าลูกก็ตีสามร้อยติดหกลูกตีสามร้อยหกสิบ
อา ครับ
ใช่ไหมโอ้ เอลฟุน V-Star ครับ โอเค สวยงามมาก ๆ เลย ผมชอบการ์ด V-Star มากเลย
VSTAR มันดูแบบเป็น art อีกแบบหนึ่งไปเลยเนอะ
ผมผมรู้สึกเหมือนมันมันเทียบเท่ากับ เอส อาร์ เลยอะ เอส อาร์ Pokemon แบบ
<laughs>
เออ เพราะว่า texture อะไรมันสวยอะนะฮะ
ครับ เฮ้ย
เข้า turn บูทเลยครับ
ผมเพิ่งได้แค่ใบเลยนะ VSTAR เนี่ยฮะ
ผมตามมาแล้วแปดต่อเจ็ดครับแปดต่อเจ็ดไม่ห่างนิดเดียว
แปดต่อเจ็ดนะฮะ มิโนมาดามครับ เฮกานิครับ ชิรินฮะ ลิโอฮะ โอ มาดิล่าฮะ
จิซาลิเกอร์ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่ไหนขอดูหน่อย
ครับ อ่า
damage จากท่าต่อสู้โปเกมอนนี้ที่ติดอยู่ใช้ทำกับโปเกมอน V ฝ่ายตรงตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามบวกสามสิบ
อืม
ตี V และ V Star V Max แรงขึ้นครับสามสิบติดสี่ใบให้กับไอ้ดงคาราสึ <laughs> บวกบวกไปเลยร้อยยี่สิบ
มาซองนี้นะครับ ผมจะต้องทิ้งห่างให้ได้ครับ มาฮะ ลูซิโอครับ โปวารุนครับ ดาเกคิครับ
อืม
โอ๊ย
เอ้ามา
โอ้ โอ้ ไฟ ไฟ
เอ้า
ลิซาดอนวีครับ <chuckles> เอ้ย
ลิซาดอน อื ม โอเคแหมมีท่าใดเด็ดๆนะ
เผาให้เป็นเถ้าถ่านนะฮะ ก่อนจะทำ damage ครับ ทิ้ง item ที่ติดกับโปเกมอนนะครับ ที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามครับ ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ โอ้ก่อนจะ
อ๋อ
ก่อนจะ damage จะเกิดขึ้นครับ ทิ้ง item ที่ติดอยู่นะครับ
เผาก่อนเลย
เผาเลยฮะ
อืม
damage เก้าสิบ ครับ อีกท่านนึงก็เป็น Heat Blast นะครับ ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ
อ๋อ
นะครับ
อ่าอ่าอ่าโอเค ลิซาดอน ได้ไปอีก ได้ไปอีกสอง damage ผมเหลือห้าแล้ว
ครับ
ถ้าผมโดน ถ้าผมโดน เอช อาร์ ผมก็ร่วงแล้วเนี่ยจิราจิโนโยมาวารุพจมะ
ครับ ครับ
ฮิตราน เนนดอล นะครับ
มุคุฮอกครับ โยมาวารุ มิโนมุจิฮะ
อืมพไทชิ
โพ ชิ เอ็มเพล
อ๋อพไทชิ เอ็มเปลอืม
อ่า ลอยขึ้นฉุกเฉินครับ ใน turn ฝ่ายเราครับ ถ้าการ์ดนี้ครับ อยู่บนตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ และบนมือฝ่ายเราเนี่ย ไม่มีการ์ดเลยครับ แม้แต่หนึ่งใบ ใช้ได้หนึ่งครั้งครับ วางการ์ดนี้บน bench นะครับ หลังจากนั้นครับ จั่วการ์ดสามใบครับ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราอ๋อ
หมายถึงว่าถ้าถ้ามีตัวนี้อยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ด แล้วถ้าบนมือเราไม่มีการ์ดเลย เขาเด้งกลับเข้ามา
อ
ได้นะ วางที่
ื
bench แล้วจั่วการ์ดสามใบ
ม
เออ ได้หลายเอฟเฟกต์นะเนี่ย อ่า ตัวเขาตัวเขาตัวเขาเองก็เอามาใช้ได้ด้วยนะนั่นน่ะ
โอ้โฮ
พดไทชิ อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
เปิดมาเจอเลย ดงคาราสึเหมือนกันฮะ อ่าเจ้าพ่อกระเป๋าตังค์
อื้อฮื อ
ไหนดูสิ อ๋อ ตรงตาเขามีแบบชวิงใช่ป่ะ
ใช่ ๆครับ เออ
เออ โอเค ดงคาราสึครับ แล้วก็ Double Turbo Energy ครับ
การ์ดสวยนะ ผมชอบนะ
อื
<chuckles>
ม อืม
มาขอ VSTAR สักใบ หมวกนิรภัย หม้อ
เออ หมวกนี้ไทยมอ
<laughs> Damage ของท่าต่อสู้
โปเกมอนธรรมดาตีลดสามสิบ
อ๋อ ลด สามสิบ นี่เองอะ
ใช่
ซิโบล่าครับ จิราจิโน่ครับ เอเรบูครับ ไม่ออกครับ โปเซลครับ
โคลิง
ครับ
คูมาซูน เอเลคิเบิล มานาฟี่ โอ้ย ดีใจเหมือนได้การ์ดวี ต้องใช้
บูเบิร์นนะฮะ มุคุรุครับ โนโคโค ฟุคามารุ เทนเนอร์ คำสั่งของบอสครับ โห เป็นอาคากิฮะรอบนี้
อ๋อ อ๋อ บอสใหม่ โอ้โห
โอ้ สวยมากครับ สวยมาก
ผมเนี่ยเดี๋ยวจะทำ deck ที่แบบเป็นคำสั่งของบอสแบบบอสคนละคน
โอ้โฮ
<laughs> สามบอสไปเลยนะฮะ
เฮ้ย รู้สึกอยากได้แล้ว อยากได้คำสั่งของบอสทุกคนแล้วเนี่ย แบบ เอสอาร์ครับ <laughs>
เออ นั่นสิใช่ไหม โอ้โห อ่ะ ลิโอลูครับ ชีริน
ครับ
มุคุรุ ผมว่าผมได้ละเฮ้ย เอลฟุน เอสอาร์
เฮ้ย เอส อาร์ โอ้โฮ
เอ้ย เอลฟุน เอส อาร์ครับ แม่ นี่
โอ้โฮ สี่ damage
สี่ damage บูทเหลือสองครับ แม่อยู่ๆกลับมาแบบ
Oh my god
ปริมปริมแล้วนะฮะ บูทเหลือสองผมเหลือห้าครับ อ่ะทำ damage เข้าไปสี่ damage นั่นอีกนิดเดียวเท่านั้นวีอีกตัวเดียว
ไป เรนดอร์ครับ ยาจิรอนครับ ฮิโนโคโคครับ ฮิโกซันรุ ไม่ออกครับ ออก ฮิรานครับ
ฮิทราน
ครับ โอเคครับ รอไปอีกหนึ่งซองครับ <chuckles>
<laughs> ยังรอดยังรอด
มา ฮิกิเกียครับ โนสพาส โปวาลุนครับ บูเบอร์ ไม่ออกครับ ออกเป็นการสนับสนุนครับของฮามานะฮะ เลือกการ์ดโปเกมอนนะครับ แล้วก็ไอเทมติดโปเกมอนครับ และ stadium ครับ และพลังงานครับ ได้สูงสุดอย่างละหนึ่งใบครับ จากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูครับ แล้วก็ใส่กลับไปที่สำรับการ์ดแล้วสับครับ
อ๋อ ใส่กลับไปสำหรับการ์ด ผมตกใจนะ ผมกำลังฟังอยู่ว่าจะขึ้นมือหรือเปล่า
โอ้ <laughs> โอ้ สี่อย่างเลยเหรอเนี่ย
นิวราครับผม นาเกคิเฮกันนิโกคาซารุครับ ไหนขอดูนิดนึง Burning Kick ตี หนึ่งร้อยหกสิบ ทิ้งพลังงาน
ครับ
ทั้งหมดนะ อ่า สองใบก็ทิ้งไป
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบ เกลียวไฟบรรลัยกันนะ ใช้หนึ่งพลังงานไฟ หงายการ์ดห้าใบจากด้านบนสำหรับการ์ด damage เท่ากับการ์ดพลังงานที่อยู่ในนั้นคูณ แปดสิบแล้วก็ทิ้งการ์ดพลังงานที่หงายไว้ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด
อื ม
การ์ดที่เหลือใส่กลับเข้ากองแล้วสับ
เหลือกี่ซองเนี่ย โอ้โฮ เหลือไม่มากแล้วครับ ออกมาช่วยผมหน่อยครับ ใครก็ได้ครับ <laughs> ใครก็ได้
ผมเหลือ เอส พีห้า
อุ๊ย ได้ Manaphy อีกหนึ่งใบครับ
เฮ้ยโอ้โห ได้สองเลยเหรอ
ได้สองใบแล้วครับ
โอ้โห
อะ มิคารุเกะครับ จิรากิโน่ครับ โยมาวารุครับ เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาหน้า
เฮ้ย
ไม่เอาหน้า
เฮ้ย เฮ้ย เทรนเนอร์ครับ support ครับ
แล้วก็เทรนเนอร์ธรรมดาหรือเปล่า
ไม่ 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 ไม่ไม่
ฮะ
เอาล่ะ
เฮ้ย
โอ้แคมป์ไฟครับ
โอ้ โห อะไรวะ
<laughs> โอ้ หนุ่มน้อยผู้นี้ <chuckles> ออกมารุ้งเลยครับ เอช อาร์ ครับ
โอ้โห แคมไฟป่ะ
แคมป์ไฟครับ แคมป์ไฟ
เอช อาร์ ห้า เค โอผมแล้ว
ครับ
แล้วคุณฮิวตัวเองอีก คุณฮิวตัวเองอีกห้า
<laughs>
อะไรครับเนี่ย อ๋อ
ใสๆ ครับ อันนี้ใส ๆ ครับ
โอ้โห เฮ้ยแสดงว่าได้อีกใบหนึ่งเหรอ
อืม นั่นน่ะสิ
เฮ้ยผมก็นึกว่าหมดแล้วนั่นน่ะ
โต๊ะ ผมคิดว่า เอส อาร์ เนี่ย มันคือ สล็อต ของอีก อีกอันหนึ่งนะเนี่ย
ใช่ป่ะ เออ เฮ้ย โอเค บูทชนะไปฮะ
เย้
เค โอ เจ็ด แล้วฮิวด้วยโอ้โหแหม
<laughs>
เออ
อืม
เอามาตอนนี้ผมลุ้นแค่ว่าผมจะมีแบบนี้บ้างหรือเปล่า
เออ นั่นสินะ
นะฮะชีลีนลิโอลูลุกซิโอกาเบียสครับแล้วก็ความใส่ใจของเชเรน
ทอร์เนลอสครับ โพจามะครับ นาเกคิฮะนิวล่าครับ กาเบรียสครับ
แคมป์ไฟผมว่าใช้ได้เพอเด็กไฟต้องใช้นะ
ใช่ครับ อา
นะฮะเฮกานิตึ๊ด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 ความทะเยอทะยานของชิโรนะอ่ะ
ลาพาสครับ โททาชิครับ ริโอรุครับ ชีรีนครับ น้ำดื่มสะอาดครับ
เออกาไบตึ๊ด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 ไม่มีอะไรครับโทปิอุสไดโนส
เดี๋ยวนะ ผมยังขาด V-Star อีกใบนึง ผมมีแค่ใบเดียวนะเนี่ย
โอ้เออว่ะ
อ่ะ ธรรมะธรรมะเกียร์ฮะ เออ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่ฮะ
อ่าของดีครับทามะทามะเกียมุคุเบิร์ดคำสั่งของบอสอันนี้ดีใจ
เอ้ย อย่างนั้นก็ได้สักใบหนึ่งนะ
คำสั่งบอสคำสั่งบอสเออต้องมีต้องมีแหมการ์ดสวยนะครับ
อ่า ความใส่ใจของเชเลนนะฮะ มุคูเบิร์ตครับ เอเลบู ไนเติลครับ กาเมลฮะ เอ จะไม่ออกเลยเหรอ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ผมเหลือสองซองเลยนะ
มันต้องอยู่สองซอง
ของพี่ก็เหลือสองซอง
เออ ต้องอยู่สองซองนี้แหละออกไหมเนาะ
อ่ะมาฮะ มาครับ ซองที่ ยี่สิบเก้า ครับ ฟิกซี่ครับ ฟุคามารุครับ โมคาซารุครับ ปิปปี้ แล้วก็ บิดารุครับ
บิดารุใช้ได้ใช้ได้ มิโนมุจิพจไทชิชิมโบล่าโดไดโทส ไฮเปอร์บอลไฮเปอร์บอลได้ลูกหนึ่งเอ๊ะ
อ่าคุณได้ไฮเปอร์บอลเหรอฮะ
<laughs> ผมได้ไฮเปอร์บอลเพิ่งได้เพิ่งได้นะครับ
เอาล่ะ นี่ซองสุดท้ายแล้วนะ คิโรกาซ่าครับ โกบิทครับ คุมาชุนครับ เฮ้ย มีอะไรครับ
ยังจะ
เอเลฟุนครับ <laughs> วีสตาร์ครับ
นี่คุณคุณชาปนกิจให้ผมด้วยนะเนี่ย
<laughs>
ผมได้ผมได้อีกแสดงว่าอันนี้ผมต้องมีป่ะมันควรจะมีนะ
ต้องมีไออัน อันนี้ต้องมี
ต้องมีแล้วแหละเออ
ต้องมี ถ้าไม่มี ถือว่าบล็อกผมเฮงกว่า <laughs>
เออ โคตรเฮงแล้วน่ะไหนดูดิ
ต้องมี ต้องมี อ่ะ ซองสุดท้ายอ่ะ
มาซองสุดท้ายนะคือผมแพ้ไปแล้วนะแต่ก็อยากจะรู้ว่าได้ได้หรือเปล่านะฮะ อ่านะเอเติล เปิดแบบไม่ให้รู้เลยอ่ะส่วนต่อ
มีไหม มีไหม
ผมผมว่าไม่มีว่ะ <laughs> ไม่มี
ไหนลองเอา V V Star ออกมาให้หมด <chuckles>
โอ้โหคราวนี้ผมนี่ของจริงว่ะ <laughs> เอลฟุน เออดงกระซึนะครับเอลฟุนนะผมต้องเล่นเอลฟุนวะเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ของคุณนี่มาอย่างเฮงเลยคราวนี้บอกเลยว่าของวูดคือเห็นได้ชัดดีกว่าเยอะ
อ่ะอ่ะถ้า ใช่ครับ
เออ ทีเด็ดมากฮะสำหรับเอ่อสำหรับ อี พี นี้นะครับ
ครับ
Unbox Battle ฮะโอวูดชนะไปแบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับมีการซ้ำด้วยนะโอ้โห
<chuckles> <laughs>
สุดๆไปเลยแมท มีการ์ดเอ่อเทรนเนอร์สีรุ้งนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าอุ้ยยังไม่มีใครได้เราไม่ได้ alternate art เนอะแต่เดี๋ยวเราไปเปิดเพิ่ม
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาขิงกันในอนาคตแล้วกันนะครับ
ได้ ๆ
โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดชุด สตาร์เบิร์ท แล้วก็
ครับ
We Starter Deck Great Power นะครับสองชุดนี้นี่ออกมาก็แน่นอนฮะ
ครับ
มีแต่การ์ดดีๆ จะเปิดศักราชใหม่ของการ battle
ใช
โปเกมอน ที ซีจี
่
กันเลยเนาะ
ครับ
อ่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องมาตีกันบ้างแล้วแหละนะเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นอะไรนะฮะ
เอ๊ย
วันนี้จากไปเท่านี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ